ขี้เดียดดิ ขี้เดียดดิ ขี้เดียด อร่อยไหม
อร่อยไหม
ใครนะ ใครนะ
ใคร ใครนะ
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 ใครวะทำไมหล่อจัง
ใครนะ หล่อจัง
หล่อจังดูปากเก็บปากหน่อยโอ้ยจับเลย เก็บปากหน่อย
หล่อจังเลย
เก็บปากเข้าไปหน่อย มันห้อยกันไป
กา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 
สวัสดี
กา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 อ่ะสวัสดีค่ะนาย
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็วๆ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับก่อน
เร็วๆ สวัสดีครับ
คุณปาเฟือง สวัสดีครับก่อนเร็วบ๊ายบาย กากากะอะกือกือกืออะกีกีกี